อือฮึนั่นแหละ โอ้ย มา ไปเลยเลย เจ้าไก่หยุด เจ้าไก่ จะฆ่าไก่ทิ้งวันนี้แหละ อือหือ เสียงรถก็ดัง เสียงไก่ก็มี โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โลเทส ไป โลเทสครับ โลเทส เทส โลเทส ได้ยินผมไหม เฮ้ย เปิดไมค์ก่อน เปิด โลเทสครับ โลเทส ได้ยินไหม ได้ยินบ่ โอ้ย ดูเพื่อนยิง เออ ดี เออฮะ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย โหลเพื่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัล โหลครับ เพียงแค่ฝันตกลง โอ้โห ตอน ทุกคนผมถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย สนใจพูดอะไรกับคนดูไหม
โอ้โห วัน แล้ว
<laughs> คือชีวิตไม่ต้องทำอะไร เดินเล่นอย่างนี้เลย โอ้ย โอ้ย
ไปชุบบูดิเพื่อน
ฮัจเจอร์อืม ฮัจเจอร์โรเทสเพื่อน โรเทสครับ ได้ยินไหมครับ สนใจพูดกับคนดูไหมฮะ ผมไม่มีใครฟังผมเลย แล้วเขาพูดได้ไงเนี่ย เออ ยืนอยู่นี่แหละไม่ต้องทำอะไรหรอก เดินเล่นดีกว่า โอ้ย โอ้ย ง่วงเว้ย โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลย โรเทสเพื่อน เราอยู่กัน ไม่อยู่เปล่าอ่ะ สวัสดีครับ ได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหมครับ ใครได้ยินผม ไม่มีเลยเหรอ โรเทสครับ ได้ยินผมไหม
มาเป็น
อ๋อเธอรับมาเป็นแฟน ฉันจะไม่กระทำให้เธอมาโหเออ ฮันนี่ ไม่มา ฮันนี่ไปดีกว่า โอ้ ต้องอยู่แถวนี้แหละ เหี้ย ไปแล้วจ้า โอ้ย โอ้โห ลาก่อนจ้า ยิงมาดิ เออ เออ พอตายก็ตายเลย มาอยู่ตรงนี้กัน ตายกันแบบเซ็กซี่เลย ระวังอย่ายิง ยิง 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 เอา
เพื่อนไม่ทางกันเพื่อน
ได้ยินผมไหมไม่ผมเสียเหรอ
โอ้โหล้ม เปิดจุด
เหลือตัวเดียวเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้ยินผมไหม
แล้วผม
สวัสดีครับ ได้ยินผมไหม ได้ยินกดไลค์หน่อย
เริ่มเริ่มจุ่มมันใกล้ตายแล้วนะ
มีใครได้ยินผมไหม
ล้มแล้วหนึ่ง มันล้มมันล้มสอง
มีใครได้ยินผมไหม
แต่ความยาก็ไม่เต็มอะสองกล่องเลย
มีใครได้ยินผมไหม มีใครได้ยินผมไหม โอ้ไม่มีใครคุยด้วยเลยเหรอ คุยกับผมหน่อย ดูว่าผมไม่ได้เปิด โชว์หน่อยโชว์หน่อย มันแข็ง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 ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลยยังไงก็ไม่ไหว เออเชื่อ
เก็บช้าไปแล้ว
สวัสดีครับ ได้ยินผมไหม <laughs> ไม่มีใครได้ยินผมเลย ได้ยินไหม กับผมที่คลิปผมมันเงียบเกินไปแล้ว ไปต่อเอา
เอา
โอ้นี่ไม่ยัง เออเดินมาเฉยๆก็ตาย โอ้โหดเกิน โหดเกินครับผมนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่าง อือ เจ็บ เดี๋ยวเชสครับมีใครได้ยินผมไหม มันชื่อ
แล้วก็เก็บอีก
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้คิวเลย นี่ผมมาเดินเล่นเหรอเนี่ย ผมกล้าขนาดนั้นเลยเหรอมานั่งเล่นกัน ตั้งไอ้วอลทำไมตั้งไอ้วอล ไม่นะเพื่อนได้โปรด ตายพร้อมกับเรา จุ๊บ เอ้าทำไมยิงยิง โอ้โหชนะอีกแล้วไม่ต้องทำอะไร ทำไมพวกคุณเก่งจัง ได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหมครับ นั่นไง ทุกคนครับดูสิครับไม่เขาไม่คุยกับผมเลยอะ ปล่อยให้ความเกลียดได้ชังปล่อยฉันไปสักทีได้ไหม
โอ้ผมจังเลยครับเพื่อน จังเลยจังเลย ผมจัง
ช่วยคุย
มาลองเลยบอกเลยนะมันนอน
ช่วยคุยกับผมหน่อยครับผมไม่มีเพื่อนคุยเลย เฮ้ย